การตัดสายสะดือทารก ก่อนจะทำการตัดสายสะดือให้ทารก มาดูกันว่าเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ หนึ่ง สบู่เพื่อใช้ทำความสะอาดมือผู้ทำการตัดสายสะดือ และผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง สอง ผ้าสะอาดสำหรับเช็ดมือให้แห้ง สาม ด้ายเส้นเล็กเช่นด้ายหลอดหรือเส้นไหม ที่ต้มหรือแช่แอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว สี่ กรรไกรตัดสายสะดือ ที่ต้มหรือแช่แอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว ห้า ผ้าสำลีสะอาดตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสี่นิ้ว และตัดช่องตรงกลางผ้านั้น กับพอให้สายสะดือลอดออกมาได้ หก แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งขวด เจ็ด สำลีสำหรับเช็ดแผลหนึ่งห่อ แปด ผ้าห่อตัวเด็กหนึ่งผืน เก้า ผ้าสำลีสำหรับห่อทับสะดือ สิบ ผ้าสำลีสำหรับห่อทับสะดืออีกหนึ่งชั้น ที่ตัดเป็นริ้วๆเพื่อมัด เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วก็มาเริ่มกันเลย ก่อนที่จะตัดสายสะดือ ผู้ตัดและผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง จะต้องทำความสะอาดมือให้สะอาด ตามวิธีที่ถูกต้องเสียก่อน โดยวิธีการทำความสะอาดมือที่ถูกต้อง สามารถหาดูได้ทั่วไป หรือจากลิงก์ที่แปะไว้ให้ การตัดสายสะดือ จะต้องใช้เครื่องมือที่ทำความสะอาด โดยการต้ม หรือนึ่ง หรือฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์แล้วเท่านั้น หลังจากนั้น จึงลงมือตัดสายสะดือ โดยใช้ด้ายหรือไหมชนิดเหนียวเหนียว โดยต้องต้มหรือแช่แอลกอฮอล์ ก่อนนำมาใช้ ถ้าได้เส้นเล็กเช่นด้ายหลอด ให้ทบกันหลายๆเส้น ส่วนเส้นไหมก็ทำเช่นเดียวกัน โดยให้ทบสัก สามถึงสี่ เส้นรวมกัน ไขว้ให้ด้ายหรือเส้นไหมนั้นรวมเป็นเส้นเดียว ก่อนตัดจะต้องรูดสายสะดือไปทางรกสัก สองถึงสาม ครั้ง แล้วกดบีบดูจนไม่มีเส้นเลือดเต้น จึงทำการผูกสายสะดือไว้เปลาะหนึ่งก่อน โดยให้ห่างจากท้องทารกประมาณ สองถึงสาม นิ้ว แล้วจับสายรกให้อยู่คงที่ แล้วรีดออกทางรกอีก ห่างออกไปอีกสองนิ้ว แล้วผูกอีกเปลาะหนึ่ง การรีดสายรกนี้ ต้องจับสายสะดือไว้ให้แน่น ระวังเวลารีด อย่าดึงสายสะดือที่หน้าท้องของทารก จะทำให้สายสะดือของทารกเกิดการอักเสบ เลือดออก สะดือปวดนูนออกมา จงระวังให้จงหนัก วิธีการตัดสายสะดือ ให้เอามือซ้าย ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลาง และนิ้วหัวแม่มือ จับสายสะดือให้ชิดกับหน้าท้องทารก ตัดด้วยกรรไกรหรือเครื่องมือที่เตรียมไว้ ตัดสายสะดือตรงกึ่งกลางระหว่างปลอกที่ผูกไว้ โดยให้เลือกความยาวของสายสะดือ คือในส่วนที่ติดตัวทารกยาวประมาณสองนิ้ว แล้วใช้ทิงเจอร์ไอโอดีน หรือแอลกอฮอล์ เช็ดตรงรอยแผลที่ตัดนั้น การตัดสายสะดือนี้สำคัญมาก ถ้าตัดไม่ดี ไม่ถูกต้องตามแบบแผน หรือรักษาความสะอาดไม่พอ จะเกิดการติดเชื้อ ซึ่งเป็นอันตรายแก่ทารกขึ้นในวันต่อมา อาจเสียชีวิตได้หลังจากตัดสายสะดือ แล้วเอาผ้าหุ้มห่อตัวทารกไว้ เมื่อจะห่อสายสะดือทารก ให้ใช้ผ้าสำลีตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสี่นิ้ว และตัดช่องตรงกลางผ้านั้น กับพอให้สายสะดือลอดออกมาได้ ใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช็ดให้ถึงโคนสะดือ ทำสายสะดือเป็นวงกลมขด แล้วพับผ้าเหลี่ยมทบเข้าหากันห่อสะดือไว้ แล้วเอาผ้าสำลีซ้อนกันสองผืน ผืนในใช้พันรอบท้องทารก ผืนนอกใช้ชายผ้าฉีกเป็นริ้วๆสัก สามถึงสี่ ริ้ว ห่อพันทับอีกทีหนึ่ง ใช้ชายผ้าที่ฉีกเป็นริ้วนั้นผูกกันไว้เป็นคู่ๆ ให้แน่นพอสมควร แล้วจึงวางทารกที่ห่อตัวแล้วไว้บนเบาะ ตามธรรมดาจะให้ทารกอยู่ในกระโจมเพื่อป้องกันอากาศเย็น ควรแก้ผ้า หรือที่ห่อสายสะดือ เพื่อชำระล้างสายสะดือให้สะอาดทุกวัน ล้างด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้ำยาบอริก หรือคาร์บอริก สามเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเปลี่ยนผ้าใส่ยาใหม่ทุกวัน สะดือนี้สำคัญมาก ต้องระวังอย่าให้เป็นหนองขึ้นได้เป็นอันขาด โดยปกติจะต้องให้หลุดเอง เมื่อหลุดแล้ว ก็ให้รักษาแผลที่สะดือตามธรรมดาต่อไป ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างการห่อตัวทารกกันนะคะ ตัวอย่างที่นำมาฝากจะมีสองแบบด้วยกัน คือแบบคลุมศีรษะ และแบบเปิดศีรษะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ